อายุเยอะแล้วจะสร้างกล้ามเนื้อได้ไหมคะ โอ้โห นี่นะครับ คลิปนี้นะครับผมอยากจะทำมาเพื่อกลุ่มสวนะครับ สวยวันสวยคืน <laughs> ใครอยากรู้นะครับว่ามันสร้างได้ไม่ได้นะครับ กด save กดแชร์คลิปนี้ไว้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะ ผมบอกอย่างนี้ครับ มันสามารถสร้างได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยไหนก็แล้วแต่ แต่มันจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมน ขึ้นอยู่กับอายุของร่างกายเราถูกต้องปะเราเคยสังเกตตัวเองไหมครับ ช่วงประมาณสิบปลายๆยี่สิบต้นๆ หรือว่า ยี่สิบ กลางๆ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงอะไรที่แบบโอ้โหโคตรพีคอะแรงเยอะฟิตมากกินนิดกินหน่อยก็ไม่อ้วนกินได้เยอะมากออกกำลังกายได้นานมากนะครับคึกมากๆคือช่วงที่มันพีคมากๆของร่างกายนะครับแต่พอหลังสามสิบไปแล้วนะครับตามกลไกตามธรรมชาติเนี่ยร่างกายมันก็จะเริ่มแบบเฮ้ยค่อยๆสลายกล้ามเนื้อแล้วระบบเผาผลาญก็ค่อยๆต่ำลงแล้วนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆต่ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราเคยเห็นอากงอาม่าที่แบบเขาไม่ได้ค่อยออกกำลังกายไหมครับแล้วแบบตัวเหี่ยวๆเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกอะไรประมาณนี้นะครับนั่นแหละครับคือเราไม่ได้เราโดนสลายกล้ามเนื้อไปตามธรรมชาตินะครับเราไม่ได้เวทเราไม่ได้ keep mass หรือว่าสร้างกล้ามเนื้อเก็บไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครรู้สึกตัวก่อนก็ได้เปรียบแต่ถ้าเกิดว่าอายุไปเยอะแล้วเนี่ยทำได้ไหมทำได้ยังไงก็ทำได้ขอแค่ให้ทำครับแล้วต้องทำยังไงทำท่าไหนบ้างทำเหมือนที่เด็กเขาทำกันนะครับเหมือนที่วัยรุ่นวัยรุ่นเขาเล่นนะครับเข้าไปในยิมนะครับเล่นเวทท่าไหนที่เราไม่เจ็บเล่นได้หมดผมบอกเลยนะครับที่มันไม่เสี่ยงที่มันไม่เจ็บเล่นได้หมดแล้วเดี๋ยวบางคนก็แบบอ้าวท่านี้ก็เสี่ยงท่านู้นก็เสี่ยงท่านี้ก็เสี่ยงท่านี้ก็เจ็บไม่เอานะเอาที่แบบฟอร์มถูกต้องนะครับให้คนที่แบบเป็นหน่อยแนะนำหรือมีเทรนเนอร์สอนอันนี้จะดีมากในผู้สูงอายุนะครับในที่แบบคนที่อายุเยอะๆแล้วนะครับจะได้รู้ว่าอ๋อการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมานี้เป็นยังไงข้อต่อตรงนี้ทำยังไงนะครับแล้วพอเรา weight training กินอาหารที่มันดีขึ้นเพิ่มโปรตีนขึ้นมาหน่อยนะครับเราจะมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นระบบเผาผลาญเราจะดีขึ้นนะครับแล้วมันจะสามารถเวลาเรามีกล้ามเนื้อมันจะสามารถเขาเรียกว่า protect ร่างกายเราเวลาเกิดอุบัติเหตุต่างๆแบบข้อต่อพยุงได้ไหมได้ดีกว่าคนที่ไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อการเจ็บข้อต่อต่างๆก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้น้อยลงนะครับเวลาคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะๆนะครับ